แกนะแกย่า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 
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับอยู่ในการพาสุ่ม EP 1นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับก็ มาอยู่ที่เว็บเฮงเฮงสปินนะครับผมนะเดี๋ยว คลิปในวันเนี้ยผมอ่ะคือเป็นตัวแทนเลยแบบตัวแทนหมู่บ้านอ่ะ นะครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันในเว็บเฮงเฮงสปินนะครับเพราะว่า ผมไปเจอมาคอมเมนต์หนึ่งอ่ะบอกว่าพี่ลองสุ่มให้ผมหน่อยผมไม่เชื่อว่ามันออกง่ายหรือเปล่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมไปสุ่มมาแล้วผมได้มา เห็นเขาว่าได้แล้วนะสุ่ม ID โหดเป็นพวกปักธงอย่างเงี้ย คือผมก็อยากจะได้อะนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาสุ่มกันแล้วกันครับในเฮงเฮงสปินนะครับเปิดเพื่ออยากให้น้องๆมีรหัสดีๆ เล่นกับทุกคนนะครับอันนี้น่าจะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วกันนะครับมันก็เว็บก็แบบเล่นง่ายเลยนะจริงๆ อะไรเนี่ยผู้โชคดี5คนล่าสุด เฮ้ย ID มังกรเมื่อ 21 39 ID สกาฉลาม 21ปักธงมาน้ำแข็งปักธงยังไม่มีเว้ยทุกคน วินไนท์ ID มังกรเมื่อ 21 38ไอ้นี่สุ่มเยอะเว้ยไอเนี่ย อ๋อชื่อคนละชื่อนี่ว่าอันนี้มันวินน้อย สุ่มได้รับหมัดน้ำแข็ง 21 37แสดงว่ามันเติมแน่นอนหมัดน้ำแข็งอันนี้นะฮะ คือของที่ยังไม่ออกอ่ะ ก็คือจะเป็นเพชร แล้วก็ ID เนี่ยมันจะเป็น ID แรก็คือหลักแสนพวกเนี้ย คือเนี่ยมันสุ่มกันแล้ว1 2 3อย่างเงี้ยคือมันจะสุ่มแล้วนะครับขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะครับผม แล้วเพชรเนี่ยคือยังนะครับเดี๋ยวเพชรเอาไว้ข้างหน้าเดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวมาสุ่ม ID โหดนะครับครั้งละ100บาทนะครับ เดี๋ยวผมขอเติมสักครู่นะทุกคนเติมเงินกันนะครับ เขาใช้เป็น ลิงก์อั่งเปา wallet ก็คือกรอกแล้วก็ใช้1คนนะก็ประมาณนั้นแหละนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเติมก่อนแล้ววิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับเลื่อนหาบริการทั้งหมดเลื่อนลงมาแล้วก็กดที่สุ่มซองขวัญ เลือกตามนี้เท่านั้นนะครับ1คนนะครับแบ่งจำนวนเงินให้เท่ากันแล้วก็นี่นะครับกดคัดลอกมาเอามาวางนะครับง่ายๆเลยแล้วก็กดเติมเครดิตนะครับเดี๋ยวทุกคนผมขออนุญาตไปเติมก่อนนะครับเดี๋ยวมันข้อมูลหลุดนะครับ เฮ้ยผมว่าผมเติมแล้วทุกคนทำไมมันไม่เข้าวะผมเรียนปึ๊บ เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูกันมันมีอะไรเนี่ยหัวข้อหน้าหลัก มีเฮงสปินเปิดเพื่ออยากได้ให้น้องๆได้ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันไอ้คำเนี่ยให้น้องๆได้ทุกคนจริงหรือเปล่า สุ่มเติมเงินอันนี้เรียบร้อยนะครับสุ่มไม่มีเกลือมันจะมีสุ่มไอดีโหดปักธงหมัดน้ำแข็งหมัดสัตมะครั้งละ100บาทคือมันไม่มีเกลือนะครับแล้วก็สุ่มเพชร ครั้งละ50บาทอันนี้ได้เพชรนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน่อยเพชรเป็นไง อ๋อเพชรก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หมัดน้ำแข็งเฮ้ยโคตรแจ๋วอะทำ คือออกแบบได้สวยงามมากเลยนะครับเว็บเนี่ยน่าสุ่มจัดๆเลยนะครับ แต่ผมครั้งเนี้ย คือจะเอาปักธงอะนะครับ ID หัวค้างคาว ID ถ้า AK ID ถ้า MP ถ้า XM8 หัวค้างคาว ID หมวก F ID สกาแล้วก็อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกว่ะทุกคน ID ปักธงแล้วก็ ID ซองท่าซองนะครับแล้วก็อะไรเนี่ย XM8 นะครับหมุน100เครดิตนะครับ อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวค่อยสุ่มแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ หน้าเพจกันหน่อยนะครับ เฮงเฮงสปิน ก็เป็นเว็บ130มะเว็บเปิดใหม่เหรอ คือน่าจะใช่นะเว็บเปิดใหม่ช่วยกันกดหัวใจเฮ้ยคนกดหัวใจก็ น่าจะไม่เกลือนะเพราะว่าเนี่ย กดหัวใจว้าวด้วย แล้วมีแชร์ด้วยอ่ะคือแจ๋วจริงๆเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับใน เจ้าเว็บเฮงเฮงสปินนะครับสุ่มไม่มีเกลือกดตัวนี้เพื่อเป็นสูตรนะครับน้องเขาบอกว่าให้สุ่ม ID เนี่ย เดี๋ยวเรามากดตรงนี้เลย นะครับ3เขาบอกว่าอะไรนะนับ3 2 1อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นสูตรของผมนะครับเดี๋ยวเราลองกันเลย3 2 1ยังครับผม เดี๋ยว นึงนะตั้งสติก่อนเพราะว่าเขาบอกว่า เฮ้ยไอ้นี่แม่งได้ AK เว้ยไอ้โทมัสอะไรเนี่ย เยสแม่งเอาจัดว่ะ เดี๋ยวเราต้องได้อ่ะมันได้กันแล้วลีลานิดหน่อยละกัน100 บาทมัน คือเติมมาคืออยากได้แบบ เอาไปเล่นอ่ะทุกคนนะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรากดกันเลย3 2 1อับราฮิมอับราฮัม ปรักกุลุกกิ๊กไปนะครับ ปึ๊บไม่หมุนนานด้วย คือมันคือเอาไงก็ได้อะ ไอดีท่าปักธง <laughs> จริงหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ทักหาแฟนเพจ Facebook แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเพจเฮงเฮงสปินเลยกดมาที่ข้างล่างเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวทักแป๊บหนึ่งนะครับผม ทักแป๊บหนึ่งละกันเดี๋ยวมานะครับทุกคนเดี๋ยวตัดเข้าเกมกันเลยนะครับ อ๋อทุกคนไม่ต้องทักแฟนเพจนะครับมันจะมีรหัสไอ อยู่ข้างล่างเลยนะครับมันจะอยู่ด้านล่างเลยนะครับมันจะเป็นรหัส ขึ้นมาเป็นเมลแล้วก็รหัสเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเกมสักครู่นะครับไม่ต้องทักแฟนเพจนะทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเข้าเกมสักครู่ครับผมโอเคนะครับเข้ารหัสที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีปักธงจริงๆด้วยนะครับปักไป1เต็ปนะครับนี่ ก็ถือว่าแจ๋วนะครับเวล58เองมีปักธงก็คือตามที่เขาบอกเลยว่ามีปักธงนะครับก็ ปักแบบสุดขีด สุดเดชอะนะก็จริงๆสำหรับใครที่อยากจะสุ่มก็ใต้ลิงก์คลิปนี้เลยนะครับอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับ100เครดิตเท่านั้นนะครับทุกคนรีบสุ่มนะครับรีบได้แล้วก็มาเล่นด้วยกันนะครับโอเคไปเจอ ในคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วครับผม